ลักษณะแบบคุ้นๆนะเนี่ย โอ้ นี่มัน obby เลื่อนนี่มัน obby เลื่อนนี่นา obby ที่มีดราม่านี่ ทำไมมันถึงเล็กได้ขนาดนี้ทำไมมันเล็กได้ขนาดนี้อ่ะ บางคนอาจจะดูไม่ออกนะ แต่ว่ามันเล็กกว่าเดิมจริงๆ โอ้ย เนี่ยมันเล็กกว่าเดิม เล็กกว่าเดิม มา มันโดดข้ามมา มันโดดข้ามมาตรงนี้ได้เลยอ่ะ มันข้ามตรงที่เขาแกล้งกันได้เลยแฮะแต่เราจะโดดไปตรงที่เขาแกล้งกัน นี่ตรงนี้ มาลองดูนะ เราจะทำได้ไหม เนี่ย แกล้งไงก่อน <laughs> มันแกล้งไม่ได้แล้วอ่ะ คือแบบเป็นการแกล้งมันพังไปเลยอ่ะ พอมันเป็นเวอร์ชันเล็กเนี่ย อ่ะตรงนี้มันเล่นยากว่ะ นี่ขึ้นมาข้างบนนะ อุ้ย ไปขึ้นมาข้างบน นี่ โอ๊ย ตก ตกแป๊บนึงนะ โอเคพร้อม ฟึบ โอ๊ย ตกอีกแล้วอ่ะ มา ฟึบ โอเคขึ้นได้แล้วทุกคน อย่าตกนะ มันเหยียบยากเว้ย มา ไปกัน โอ้โห เน็ต ping เน็ต ping เน็ต ping กระโดดมาอย่างนี้ เฮ้ยใกล้ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว โอ้ เฮ้ย โอ้ย จะผ่านแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย โหมดที่ยาก แต่ผมไม่อยากเสี่ยงว่ะ มา อะไรวะ นี่อันนี้ แล้วก็เดินหน้าไปเลย ได้แล้ว เล่นหอคอย ฉบับมินินะ แต่ว่าไอ้ตรงนั้นมันคืออะไรนะ โอ๊ย ตกอ่ะ ไม่เป็นไร เล่นแค่นี้แหละ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นไอ้ตรงนั้นนะโหมดที่ยากคืออะไรอ่ะ คือเราต้องไปเหยียบปุ่มสีเขียวไว้ได้ใช่ไหม คือยังไงอ่ะ ถ้าเหยียบปุ่มสีเขียวเราจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเขาตัดไปก่อน ทุกคน จู่ๆผมผ่านเฉยเลย แต่เสียดายว่ะ ไม่ได้เอามาให้ดูอ่ะ เมื่อกี้จู่ๆก็ผ่านเฉยเลยแต่ตอนนั้นไม่ได้เอามาให้ดูเสียดายจังเลย เดี๋ยวไปทำมาดู เดี๋ยวให้มาดูทำให้ดู มาเริ่มจากตรงนี้ ฟึบ โอ้ยตายอ่ะ แต่ตอนนั้นมันเราผ่านได้อ่ะ ถ้าผ่านเราก็จะวาร์ปไปที่โซฟาขาวตรงนู้น คือมันมีแค่นี้เหรอ ข้างนอกอ่ะ โอ้โห ข้างนอกไม่ได้ ผู้สาวขี้เกียจนั่นไงครับ ขี้เกียจ โอ้โห แล้วคือสั้นมาก โอ้โห ก็มันเป็นมินิไง ของจริงเนี่ยจะใหญ่ยาวกว่านี้ แล้วคือเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขาก็มันแกล้งกันไม่ได้แล้วไง เนี่ยมันแกล้งกันไม่ได้แล้วเนี่ย ก็คือแบบ มันไม่จำเป็นอ่ะ เฮ้ย มันแกล้งได้วะ ลองดูนะ อ่ะ ลองดูกันอ่ะจุด มันหลุดมาหมดแล้ว หลุดไปอันที่สองปุ๊บอ้าตกเอง โอเค แค่นี้